สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะเราจะมาชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักกันยาและนาริสาที่เป็นเจ้าของเสียง Siri ในโทรศัพท์มือถือ iPhone ครับอันดับแรกฮะเรามาทำความรู้จักกับกันยาก่อนครับโดยการฟังเสียงของเธอที่เราคุ้นหูกันครับก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับนาริสาครับ
วันนี้ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือขสมก.ออกประกาศกรณี ตรวจพบพนักงานขับรถโดยสารธรรมดา สาย 34 ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณตลาดสุชาติ
เสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงของกันยาครับคุณผู้ชมฮะและหากเรารู้สึกว่าเบื่อเสียงเธอจังเลยเนื่องจากอยู่กันมานานแล้วคุณผู้ชมมาตั้งค่าฟังเสียงนาริสาดูบ้างสิครับอันดับแรกไปคลิกที่การตั้งค่าก่อนครับ และพอเข้ามาแล้วครับให้เลื่อนมาตรงนี้ฮะที่การช่วยการเข้าถึงครับผมแตะเข้าไปที่การช่วยเหลือการเข้าถึงฮะจากนั้นมาเลือกที่การอ่านเนื้อหาครับแตะเข้าไปที่การอ่านเนื้อหาเลย จากนั้นให้เลือกคำว่าเสียงตรงนี้ครับพอแตะเข้าไปฮะเราจะเจอกับภาษาไทยที่อยู่แถวบนสุดที่เขียนว่ากันยาคุณภาพสูงเราแตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้าไปครับเราจะพบว่าเสียงที่เราได้ยินอยู่ประจำนั้นคือเสียงของกันยาครับลองมาแตะดูซิเจ้าตัวนี้ครับเราลองเปิดฟังเสียงของเขาดูซิ
สวัสดี ฉันชื่อ กันยา
อันนี้คือเสียงอันดับเสียงแบบเดิมนะครับที่ไม่ใช่คุณภาพสูงเราลองมาเปิดใช้เสียงคุณภาพสูงดูสิครับ
สวัสดี ฉันชื่อ กันยา
โอเคแบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมทีนี้เราย้อนกลับมาอีกทีครับมาดูนาริสากันบ้างแต่ว่านาริสาเนี่ยเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดครับเราต้องแตะดาวน์โหลดเข้ามาก่อนซึ่งใช้พื้นที่อยู่ทั้งหมดอยู่364เมกะไบต์ครับแตะเข้าไปเพื่อทำการดาวน์โหลดได้เลยครับคุณผู้ชมฮะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะจะได้ไม่ต้องเปลืองเน็ตมือถือครับ เมื่อดาวน์โหลดนาริสามาเรียบร้อยแล้วเราลงไปฟังเสียงนาริสากันดูครับแตะเข้าไปที่นาริสาเลยครับซึ่งการเลือกใช้ก็เหมือนเช่นกับกันยาครับคือเลือกเสียงปกติหรือเลือกเสียงคุณภาพสูงก็ได้เราลองมาฟังเสียงปกติดูก่อนครับ
สวัสดี ฉันชื่อ นาริสา
นี่เสียงปกตินะทีนี้เรามาลองฟังเสียงคุณภาพสูงกันครับ
สวัสดี ฉันชื่อ นาริสา
โอเคแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าชอบกันยามากกว่านาริสาหรือชอบนาริสามากกว่ากันยาครับก็สามารถที่จะเลือกใช้จากตรงนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการใช้
สวัสดี ฉันชื่อกันยา
iPhone ฮะเราจะสอนใช้คุณผู้ชมมาใช้ iPhone กันง่ายๆกับเราเป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ